จากศาลเจ้านะคะ แค่ข้ามถนนเล็กๆมาค่ะ tik ก็จะพาคุณผู้ชมมาสู่ถนนนี่เลย ชื่อว่าโอฮาราอิมาจินั่นเองค่ะที่นี่นะคะ เป็นถนนช้อปปิ้งเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารร้านช้อปปิ้งต่างๆ มากมายขนมที่ขึ้นชื่อนะคะ ของที่นี่เมืองนี้นะคะ รวมทั้งอาคารบ้านของเขานะคะ ก็ยังรักษาความเก่าแก่ของยุคนั้นๆไว้ด้วยค่ะ ไปกันเลยช้อปปิ้ง เป็นไงคะ เดินไม่ไกลจากศาลเจ้าเลย แล้วก็มาถึงแบบถนนช้อปปิ้งเต็มไปด้วยร้านขายของฝากของที่ระลึกต่างๆมากมาย นี่ ร้านไอศครีม ร้านชา นี่ค่ะเยอะแยะเลยสองข้างทางเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเยอะแยะไปหมดเลย นี่ที่พาไปดูข้างหน้านี่นะคะ อาคารบ้านเรือนเก่าแก่ นี่ เป็นไงคะ บ้านเรือนของที่นี่นะคะ เขาจะเป็นสไตล์ของเอโดะนั่นเองค่ะ แต่ว่าภายในอาคารนั้นก็เต็มไปด้วยร้านค้าเหมือนกันค่ะ นึกว่าตัวเองยืนโพสท่าถ่ายแบบอยู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่พาคุณผู้ชมค่ะมาชมทั้งถนนนะคะ จะเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนนะคะ ในสมัยยุคเอโดะอย่างหลังนี้นะคะ ก็มีอายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นเอโดะดั้งเดิมเลยค่ะ นี่อ๋อนี่บนบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่ะเขาจะมีเชือกชิเมนาวะ นะคะ ไว้บูชา สิ่งดีๆ จะได้เข้าบ้านค่ะ อืมบ้านเก่าไม้ยังสวยอยู่เลยอะ เนี่ยค่ะ แต่ละหลังนะคะ ล้อมรอบแถวนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าแพนขึ้นไปดูเนี่ยจะเห็นแบบว่าเป็นอาคารเก่าแก่จริงๆ จะพาคุณผู้ชมไปดูรอบๆเนี่ยค่ะ ทุกหลัง เนี่ยค่ะ ดูข้างบนอาคารได้เลยเนี่ย แต่ละหลัง อันนี้เก๋ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือ เอ ที เอ็ม ค่ะ ข้างในนี่นะคะจะเป็นที่ที่เข้าไปกด เอ ที เอ็ม นั่นเองค่ะ แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นคือ เอ ที เอ็ม นะคะ เมื่อเงินออกมาก็จะมีใบ ที่ทำนายเหมือนใบ ซี เอ็ม ซี เลยค่ะ <laughs> ถ้าสมมติว่าได้เหรอคุณกดเงินไปงวดนี้คุณหมดเงินแน่อะไรเงี้ยคงไม่ดีแน่ๆเลยเนาะก็จะมีคำทำนายนะคะสำหรับเวลากด เอ ที เอ็ม ด้วยอ่ะเจ๋งดีอ่ะ นี่นี่ค่ะ นี่เขาก็จะทำนายออกมา It's fortune
Uh, it's a small fortune.
อ่าฮะ อ๋อ small fortune เป็นคำทำนายเล็กๆนะคะ ที่ออกมาด้วยพร้อมกับใบเสร็จ ขนมที่ขึ้นชื่อนะคะเป็นของฝากของจังหวัดนี้นะคะต้องแบบนี้เลยค่ะร้านนี้อากาฟุกุเป็นร้านดั้งเดิมนะคะข้างในค่ะจะเป็นแป้งโมจิและห่อด้วยถั่วแดงนั่นเองค่ะชื่อว่าขนมอากาฟุกุค่ะ นี่ไปดูกันร้านเก่าแก่ดั้งเดิม นี่ เดี๋ยวซื้อให้คุณผู้ชมดูค่ะ ให้ นี่ นี่ หน้าร้อนแบบนี้นะคะเราต้องหาอะไรที่มันเย็นๆเพื่อทำให้ใจเราเย็นไปะงั้นเราไปกินน้ำแข็งใสไม่เกี่ยวกันเลยเนาะแต่พยายามให้เกี่ยวค่ะจะพาคุณผู้ชมไปซื้อน้ำแข็งใสกันเห็นเขานั่งกินกันเนาะแบบอยากกินบ้างขอซื้อหน่อยนะ ได้ ได้แล้วเย้ เราซื้อคูปองแล้วต้องมีเบอร์นั่งรอเพราะว่าคนเยอะมากไปหาที่นั่งรอกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะขนมของtikนะคะนี่คือขนมอากาฟุกุนะคะข้างในเป็นถั่วแดงข้างในเป็นโมจิห่อด้วยถั่วแดงนะคะส่วนนี้เป็นน้ำแข็งใสแต่ข้างในก็มีอากาฟุกุด้วยเหมือนกันค่ะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะเขาก็ประยุกต์ค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมากจึงต้องเอาน้ำแข็งมาช่วยในการดับความร้อนชิมเลยดีกว่า กินเลยดีกว่า เราอยากรู้จังเลยข้างในมันมีอะไร มีถั่วแดงอยู่ข้างในด้วย นี่น้ำแข็งใส่ชาเขียว ข้างในค่ะ เป็นโมจิ กับถั่วแดง นี่คือโมจิเดี๋ยวตอกถั่วแดงด้วย มีโมจิกับถั่วแดงค่ะ อืม กินเย็นๆก็อร่อยอีกแบบค่ะอากาฟุกุ เห็นเขานั่งกินเต็มเลยอ่ะดูสิ คนละถ้วยด้วย อันนี้คือตัวลูกขนมนะคะที่อยู่ข้างในน้ำแข็งใสเป็นแบบนี้ค่ะ หรือจะทานกับชาเขียวก็ได้นะคะแต่ว่าหน้าร้อนแบบนี้เขาก็เลยประยุกต์เอาน้ำแข็งใส ใส่ใส่ชาเขียวลงไปเลยทานทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะ ร้านนี้นะคะที่เห็นคนนั่งเยอะๆนี้นะคะไม่ใช่นั่งพักผ่อนค่ะนั่งรอทานอูด้งกันค่ะเป็นอูด้งอย่างเดียวเลยนะคะใส่ไข่โดยที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ อืม น่าทานมากเลยกำลังคลุกอยู่เลยดูสิ